ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดราศีตุลลัคนาตุลเนาะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกห้า เนาะ โอ้ ราศีตุลเป็น เป็น บุคลิกลักษณะของเขาเนาะ เขาจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์เข้ากับผู้คนได้ดี เขาเป็นคนที่โกรธยากนะ โกรธยาก แต่ถ้าโกรธแล้วหายเร็ว เขาจะเป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่อง วิเคราะห์เก่ง สนิทกับคนได้ง่าย ไม่ค่อยถือตัว แต่ว่าเขาจะเก่งในเรื่องการ ชักจูงใจคนน่ะ พูดเก่ง เป็นคนที่ มีความอดทนต่อความสับสนวุ่นวายใน ในการดำรงชีวิตได้ดีเนาะ ลักษณะของเขาเนี่ยมักจะเป็นคน มีรักความยุติธรรมราศีตุลเนาะ ลักษณะของเขาก็คือเป็นตาช่างอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่สุภาพใจดี แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร รู้จัก รู้จักที่จะปฏิเสธคนน่ะ เนี่ยลักษณะของเขาจะเป็นคนตรงๆเนาะ คนราศีตุลนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันคนราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนกันยายน กำลังจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับเขาบ้าง การงานการเงินและในเรื่องของความรักเนาะ ราศีตุลลัคนาตุล มาดูใบแรก ว้าว The Star The Star เป็นลักษณะของ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ให้เครื่องบินไปก่อน ขอโทษทีนะคะ เครื่องบินมันบินต่ำ มันเสียงดังมากเลย The Star จะเป็นลักษณะของความสุข สมหวัง สมบูรณ์แบบ เป็นลักษณะของการขอพรก็ได้ The Star ก็หมายถึงมีใครบางคนกำลังจะเนี่ย Star ก็คือโด่งดังเนาะ ใครบางคนที่ทำงานเกี่ยวกับ โลกโซเชียลออนไลน์เนี่ย กำลังจะได้รับความนิยม กำลังจะเกิดความโด่งดัง กำลังจะ ได้รับความสุข สมหวัง สม เอ่อ เป็นลักษณะของไพ่ของการขอพรด้วยเนาะ The Star นะคะ นี่มาดูกันต่อราศีตุล การงานการเงินและในเรื่องของความรักเป็นยังไงกันบ้างช่วงเดือน กันยายนนี้ โอ้ The Fool The Fool ไพ่หมายเลขศูนย์เป็นลักษณะของ การที่จะมีอิสระ การเริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่ นับศูนย์ เริ่มจากศูนย์เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน แต่ว่า The Fool เนี่ย ลักษณะตัวตนของเขา เขาจะเป็นคนที่รักอิสระ ชอบการท่องเที่ยว ชอบการเดินทาง ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือมีใครบางคนอาจจะกำลังแบบเปลี่ยนงานแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองงานก็ได้เนาะ มาดูกันต่อ ค่ะ ราศีตุลลัคนาตุลช่วงเดือนกันยายนคุณเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ว้าว Two of Pentacles Two of Pentacles เป็นลักษณะของการหมุนเงินเนาะ ช่วงนี้อาจจะมีการแบบ มีค่าใช้จ่าย มันเป็นช่วงต้นเดือนเนาะ มันเป็นช่วง ช่วงรับ รับเงินมาจากปลายเดือน ต้นเดือนก็ต้องจ่ายออกไป มันเป็นค่าใช้จ่ายเฉพาะอะ ค่า ค่าใช้จ่ายประจำอะ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารถ ค่าประกัน อะไรประมาณนี้ที่เราจะต้องใช้จ่ายออกไปอะเนาะ การหมุนเงินหรือในเรื่องถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เหมือนเราจะต้องประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันแบบ ดำเนินไปได้ด้วยดีอะประมาณนั้นเนาะ นี่มาดูกันต่อ <coughs> ราศีตุลลัคนาตุลช่วงเดือนกันยายน อืม พูดเรื่องในความรักความสัมพันธ์ไพ่ Five of Cups ก็มา เป็นลักษณะของคนที่ อืม ยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆ สิ่งเดิมๆ สิ่งที่มันผ่านไปแล้วเนี่ย เหมือนผู้หญิงคนนี้เขามองดูดอกไม้ก็เป็น เป็นตัวแทนของเหมือนไพ่ถ้วยเนาะ เป็นลักษณะของถ้าเป็นไพ่ไรเดอร์เวทก็จะเป็นลักษณะของถ้วยที่คว่ำลงเนาะ มันเป็นลักษณะของ เรายังยึดติดอาลัยอาวรณ์อยู่กับสิ่งเดิม เรื่องเดิมๆ อดีต ทั้งๆที่ในมือของเราอ่ะ มันมี สิ่งดีๆเนี่ย ต้นไม้ งอกงาม เป็นดอกไม้ที่สวยงาม แต่เราไม่หันมามองเนาะ เรายังยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆ อาลัยอาวรณ์อยู่กับสิ่งเดิมๆที่มันผ่านไปแล้วอ่ะ มาดูกันต่อ การงานการเงินและในเรื่องของความรักคนราศีตุลลัคนาตุลช่วงเดือนกันยายน ว้าว Ten of Cups Ten of Cups เป็นลักษณะของความ สุขสมหวังสมบูรณ์แบบ เหมือนเราคิดหวังสิ่งใดไว้เนี่ย ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของครอบครัว เราจะสมหวังนะ เรากำลังจะได้พบเจอกับ หรือไม่นะ ถ้าไม่ ถ้าเป็นคนโสด ถ้าเป็นคนโสดก็หมายถึง เราจะได้อยู่กับครอบครัว ครอบครัวใหญ่ พี่น้อง ญาติพี่น้อง ปู่ย่าตายาย ลูกหลาน อะไรแบบนี้เนี่ย เป็นครอบครัว เป็นความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังในเรื่องของครอบครัว หรืออีกทีก็ในเรื่องของการงาน การเงิน การงานก็จะประสบความสำเร็จเนาะ มาดูกันต่อการงาน การเงิน และในเรื่องของความรัก คนราศีตุลลัคนาตุลช่วงเดือนกันยายน ว้าว Four of Wands Four of Wands เป็นลักษณะของใครบางคนที่กำลังจะมี ทำ คิดกำลังจะมีกิจการเล็กๆเป็นของตัวเองอะ เนี่ยไพ่ตรงนี้มันเป็นไพ่ของอนาคตเนาะ เขาจะทำมันได้ดี จะทำมันได้สำเร็จ หรือมีใครบางคนที่กำลัง คิด หวังจะมีครอบครัว จะมีการแต่งงาน เนี่ย มันหมายถึงครอบครัว หมายถึงกิจการ แต่มันกำลังจะเริ่มต้นดำเนินขึ้นไป กำลังจะดีขึ้นประมาณนั้นเนาะ มาดูกันต่อการงานการเงินและในเรื่องของความรักคนเกิดราศีตุลลัคนาตุลช่วงเดือนกันยายน อืม Justice Justice มันจะเป็นในเรื่องของความยุติธรรมเนาะ ความยุติธรรมที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมาย หรือความยุติธรรมในเรื่องของ การดำรงชีวิต มันเหมือนแบบช่วง ช่วง ช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะ ต่อจากนี้เรากำลังจะได้รับความยุติธรรมจาก จากตรงนั้นแล้ว หรือเรากำลังจะได้รับชนะ ในเรื่องถ้าเรามีคดีความเนาะ เราก็จะชนะคดีความนั้นเนาะ Justice มันเป็นไพ่ประจำราศีตุลด้วยเนี่ย ไพ่ประจำตัวของตัวเอง Justice ไพ่ประจำราศีตุลลัคนาตุลเลยเนาะ มันจะ หมายถึงคนคุณเองอ่ะเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเนาะ เป็นคนที่รักความยุติธรรม มันกำลังจะส่งผลดีมาในเรื่องของการดำรงชีวิตที่ ที่แบบที่มันจะ จะดีขึ้นน่ะ คุณกำลังจะเหมือน เหมือน เขากำลังจะ ให้คุณได้ ได้รับความยุติธรรมในหลายๆเรื่อง โด- โดยเฉพาะในเรื่องของทางกฎหมายเนาะ มันมีใครบางคนที่ เขาเรียกว่า ถ้างานกำลังมีปัญหาเนี่ย เขาอยากให้คุณอะ ละเอียด รอบคอบ มันเป็นไพ่ของคนที่เป็นมีความละเอียดรอบคอบในเรื่องของงานด้วยนะคะ เนี่ย หรือในเรื่องของการใช้เงินเนี่ย เขาอยากจะให้เรามีเหตุผลในการใช้เงินให้มากขึ้น เงินเนี่ยมันหามาจากน้ำพักน้ำแรงที่เราลงมือลงแรงทำด้วยตนเอง หรือใครบางคนอาจจะมีเงินเก็บพอประมาณ พอมีเงินเก็บได้พอประมาณ เราก็มาสร้างกิจการเล็กๆเป็นของตัวเองเนี่ย เนี่ย Four of Four of Four of Wands เนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ เราอ่านให้เยอะหน่อยเพราะมันเป็นไพ่ประจำราศีตุลด้วยเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย ความรักก็จะไม่ค่อยหวือหวา รักจะค่อยๆเป็นค่อยไป มันเป็นลักษณะของคนที่ ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับคนรัก ซื่อสัตย์กับความรัก เป็นคนที่ตรงไปตรงมา เป็นรักที่เท่าเทียมกัน พึ่งพาอาศัยกันได้เนาะ อืม แต่ว่าช่วงนี้เหมือนคุณยัง ยัง ยังอยากท่องเที่ยวอยู่ไหม ยังอยากท่องเที่ยว ยังอยากเดินทาง ยังอยากไปผจญภัยเนี่ย เพราะ The Fool มันเป็นไพ่ของการผจญภัยไปในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยากรู้มานานแล้วอะ ประมาณนั้นเนาะ ในเรื่องของสุขภาพ อ่า วกกลับมาใบนี้อีกนึง อีกนิดนึง ไพ่ของราศีตุลเนาะ ในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังในเรื่องที่เกี่ยวกับไต ให้ระวังเกี่ยวกับผิวหนัง และช่วงเอว เนี่ยนะ ไพ่ใบนี้เนาะ ราศีตุล ลัคนาตุล ไพ่ประจำตัวออกมาเลยอะ่ะ อืม มาดูกันต่อ ราศีตุล ลัคนาตุล ในช่วง เดือนกันยายนคุณเป็นยังไงกันบ้าง การงานการเงินและในเรื่องของความรัก ว้าว Eight of Pentacles Eight of Pentacles เป็นลักษณะของไพ่แปดเหรียญเนาะ แปดเหรียญมันเป็นไพ่ของคนที่ ลงมือทำ ทำงานอย่างสม่ำเสมอ เงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานของคุณเอง มันเป็นงานที่มาจากพรสวรรค์ งานฝีมือ งานช่าง งานอะไรที่เราทำได้คนเดียวอะ เนี่ย มันเป็นเงินเงินก้อนที่เรากำลังจะได้รับจากการ ลงมือทำของเราเนี่ย จากน้ำพักน้ำแรงของเราเนี่ย อืม ดีเนาะ มาดูกันต่อ การงานการเงินและความรักราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนกันยายนนี้คุณเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย อืม มีใครบางคนกำลังจะได้พบกับความรัก The Lover ก็มาจ้ะ เนี่ยหลังจากผิดหวังอกหัก ยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมแล้วเนี่ย ต่อไปเนี้ยอนาคตที่คุณกำลังจะดำเนินต่อไปเนี่ย คุณกำลังจะได้เจอกับความรัก เป็นรักที่โรแมนติก เป็นคนที่มีเสน่ห์ ที่จะเข้ามาเนี่ย พูดเก่ง มันจะแบบเหมือนมีเสน่ห์ทางวาจาเนี่ย คนเนี้ยนะ อืม อันนี้มันเป็นความรักที่จะเข้ามาเนาะ เหมือนแบบใครที่เป็นโสดจะได้เจอกับ คนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วย หรือมีใครบางคนอาจจะได้เจอคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรา ในเรื่องของงานก็ได้ หรือใครที่กำลังคิดจะทำกิจการการงานเนี่ย การค้าเนี่ย สิ่งที่ทำได้ดีคือ ธุรกิจเกี่ยวกับของสวยงาม อ่า The Lover เนอะ The Lover มันจะเป็นอะไรที่แบบสวยงาม ทรงเสน่ห์ ขายของกระจุกกระจิกของ เครื่องสำอางอะไรแบบเนี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย จะทำได้ดีเนาะ มาดูกันอีกใบหนึ่ง ราศีตุลลัคนาตุล ในช่วงเดือนกันยายนนี้ การงานการเงินและในเรื่องของความรัก ขอใบสรุปอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย มา ว้าว Temperance จ้า Temperance เป็นลักษณะไพ่ประจำราศีธนูเนาะ Temperance เป็นลักษณะของ การปรับเปลี่ยนโยกย้าย การปรับสมดุลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตใจ หรือในเรื่องของการดำรงชีวิตเนาะ เขาอยากให้คุณปรับสมดุลในตัวเอง หรือไม่ช่วงนี้คุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย หรือคุณอาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับทางน้ำก็ได้ หรืออีกใบนึงอีกอย่างหนึ่งเนาะ ไพ่ The Temperance ในลักษณะของ Rider Waite อ่ะ มันจะเป็นลักษณะของถ้วยน้ำที่เทกันไปมา อีกในหนึ่งเขาอยากบอกว่าให้คุณทำบุญและกรวดน้ำ เวลาคุณทำบุญให้อุทิศส่วนกุศลและกรวดน้ำด้วยเนาะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเนาะเนี่ยความรักกำลังจะเข้ามา เงินกำลังจะเข้ามา ความยุติธรรมที่คุณที่คุณรอคอยกำลังจะได้เนี่ย Ten of Cups ความสุขสมหวังในเรื่องของครอบครัว สิ่งดีๆทั้งนั้นเลย เนี่ย คุณกำลังจะได้รับนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลนะ เราอ่านได้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ รบกวนฝากติดตาม ฝากกดติดตามช่อง ฝากถ้ามีใครมีข้อสงสัยอยากคอมเมนต์อะไรดีๆ คอมเมนต์น่ารักน่ารักก็มาคอมเมนต์ได้เนาะ เราขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่มาคอมเมนต์ให้การสนับสนุนช่องเราด้วยนะคะ Magic Tarot by Kitty ขอบคุณมากค่ะ